Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายผู้ที่มีวุฒิปัญญาและก็ความสุขนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะเราจะมาพูดถึงนะครับช่วงใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับที่ผมพูดอยู่ก็คือตรงกับวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแน่นอนครับในช่วงนี้นะครับ ใจจดใจจ่อของคนเราชาวไทยหรือทั่วโลกครับก็คือจะได้พักผ่อน จะได้พักผ่อนที่ทำงานตลอดปีมาจริงๆก็มีการหยุดหลายครั้งนะครับแต่ว่าความเป็นพิเศษของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะมีหลายอย่างนะครับเช่น ทุกคนอยากรู้ว่าในปีหน้าเราจะมีดวงดีหรือไม่ ก็ต้องไปดูครับไปดูฤกษ์ดูยามไปดูคำทำนายวันเดือนปีเกิด นะปีนักษัตริย์อะไรต่างๆนะฮะจริงๆแล้วถ้าเรา มีสถิติของเรานะ เราอายุป่านนี้เนี่ย ท่านดูดวงมาแล้วทุกปีใช่ไหมฮะเออนะก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะครับก็คือเป็นช่วงที่เราจะมีการสังสรรค์นะครับสังสรรค์คืออะไรครับ เราจะแสวงหาความสุขความสุขจากทางไหนบ้าง ความสุขจริงๆก็มาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละครับนะฮะเพียงแต่ว่า วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยเราจะต้องกินดื่มใช่ไหมฮะก็คือเราจะหาความสุข ทางลิ้นนี่มากกว่าครับลิ้นรับรสรับรู้แล้วก็นึกถึงนะครับความสุขในบรรยากาศในการดื่มการเมา นะครับ จะถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับอย่าประมาทในการเดินทางนะครับ บางบริษัทเองก็น่าจะหยุดกันแล้วนะครับก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดส่วนมากก็จะหยุดวันนี้นะครับ นะส่วนใหญ่ครับบริษัทห้างร้านต่างๆครับก็อาจจะหยุดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปส่วนใครที่จะได้โบนัสอืมนะครับผมเกิดมาผมไม่เคยรู้จักโบนัสนะครับ ก็ว่าเป็นครูอาจารย์ <laughs> นะดังนั้นใครที่ทำงานบริษัทนะครับบริษัทใดที่เขามีผลการประกอบกิจการที่ดีนะครับก็จะยังคงนะครับได้โบนัสเยอะๆอยู่นะครับบางบริษัทอาจจะได้หนึ่งเดือนขึ้นไปแล้วกันนะนะครับก็ขอให้ทุกท่าน เดินทางไปไหนมาไหนโดยสวัสดิภาพส่วนช่วงนี้นะครับก็เห็นข่าวว่า นะครับชาวกทมคือส่วนใหญ่นะพวกเราเนาะนะครับตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับกทมคือที่เจริญนะครับในเมืองไทยเนาะทุกคนก็จะเรียกว่าดั้นด้นมาเพื่อแสวงหาเงินอยู่ที่บางกอกหรือกรุงเทพมหานครนะครับ ดังนั้นพอถึงปีใหม่ทีก็จะได้กลับบ้านเพราะจะหยุดยาวนะครับ ก็จะมีความสุขเขาเรียกว่ามาแต่ไทยมาแต่ไทย <laughs> มาแต่ไทยในความหมายของบ้านนอกเรานะคือคนมาจากกรุงเทพเขาเรียกว่ามาแต่ไทย นะก็จะมีการลงไปนะครับหนึ่งปีลงไปทีก็มีความสุข นะพบญาติพี่น้องนะครับแต่ปัจจุบันก็นะครับมีวันหยุดหลายวันในแต่ละเทศกาลนะครับก็เดินทางไปนะสมัยก่อนก็คือหาแต่ค่ารถกลับบ้าน <laughs> นะฮะค่ากินด้วยนะค่าดื่มนะแต่ตอนกลับจะมาทำงานไม่มีเงินนะครับต้องไปขอพ่อแม่นะครับหรือบางคนก็ไปขายข้าวนะดังนั้นก็ขอให้ท่านนะครับไปไหนมาไหนแสวงหาความสุขในช่วงนี้ครับ จะอยู่ไหนก็มีความสุขเศรษฐกิจเองนะฮะเงินหายากนะครับก็ใช้สอยอย่างประหยัดนะครับเพราะว่าเมื่อสิ้นสุดเทศกาลแล้วกลับมาก็ไส้แห้งอีกนะครับดังนั้นก็ขอให้เดินทางด้วยด้วยความไม่ประมาทนะ เมาอย่าขับนะครับโดยมากคนเมาก็จะไม่ ไม่คิดว่าตัวเองเมา <laughs> นั่นคือประเด็นนะครับยังไงก็เดินทางไปไหนนะครับก็ปลอดภัยจะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะครับก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ส่วนความเชื่อใดๆนะครับที่จะนำเราไปสู่จุดไหนในเวลานี้เช่นอยากไปเที่ยวอยากไปทำบุญอยากไปอะไรก็แล้วแต่ในมุมนี้ก็ขอให้ทำบุญให้เต็มที่ให้มีความสุขในบุญนั้นเนาะนะครับส่วนอื่นใดนะครับที่จะนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ พักผ่อนให้เยอะๆนะครับนะพักผ่อนเยอะๆคนที่ขับรถขับเรือก็ต้องตระหนักรู้นะครับว่าเราคือผู้ที่แบกภาระของคนจำนวนมากนะครับจะเป็นคนที่ขับรถในการคมนาคมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์รถเดินทางนะครับหรือรถพาย่งพาญาตินั่งรถไปด้วยกันก็ระมัดระวังมากๆนะครับ ช่วงนี้ก็เผอิญว่าธันวาคมมีอากาศหนาวด้วยนะฮะ ระวังนะครับนะครับไปแล้วก็เมาฮะเมาก็นอนนะครับหลับไปแล้วก็ไม่ได้ห่มผ้าห่มผ่อนเนาะ ในการเดินทางในครั้งนี้ครับก็คือหนึ่งนะครับ ดูเศรษฐกิจเราว่าดีหรือไม่ดีนะครับ แล้วก็ คาดการในการใช้เงินใช้ทองให้ดีนะครับ ก็อย่าให้มันเกินงบนะครับกินเท่านี้อย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเวลาเราจะหาความสุขมันมาจาก ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับเรียกว่ากามคุณห้านั่นแหละครับนะ ดังนั้นเรื่องนี้ก็นะครับช่วงนี้ก็นึกถึงบรรยากาศของการดื่มการเมาการสนุกสนานเฮฮานะครับก็คงจะเป็นการแสวงหาความสุขในลักษณะแบบนี้เนาะยังไงก็ห่วงเรื่องสุขภาพนะครับทุกท่านเนาะให้รักษาสุขภาพนะครับสุขภาพของกระเป๋าตังค์พวกเราด้วยเนาะเงินหายากครับเศรษฐกิจก็ยังไม่รู้นะครับเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็ยังไม่ได้ <laughs> นะดังนั้นก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอให้ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอวยพรในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านเดินทางไปไหนมาไหนขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็นะครับสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับส่วนปีใหม่ครับ สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ขอให้เป็นปีที่ดีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวท่านท่านนะครับขอให้มีฤกษ์ดีรุ่งดีมงคลดีนะครับขณะดี เกิดขึ้นกับท่านนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงและขอให้ครอบครัวท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมนะครับสวัสดีครับ